แล้วก็ advance จัดไปเลยปัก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 เอาให้หมดเอาให้หมดจัดสุด Mister Dog ตัวนี้มี master ด้วยนี่ master sprinkler อันเดียวพอครับอันนี้จัดไปสองอันไปเลยต่อไปก็เป็นถั่วเลยถั่วยักษ์นะครับถั่วยักษ์ลงเลยแล้วก็ moon mango ลงไปเลยครับ moon mango ลงไปเลยองุ่นลงไปเลยครับองุ่น pepper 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 หมด coconut อ่า coconut ปลูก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 ใหญ่ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่ใหญ่อ่ะโอเคตอนนี้อัดสปริงเกอร์ไปก็คงไม่ช่วยอะไรแล้วครับแต่ผมก็ยังอยากอัดดังนั้นผมจะอัดเข้าไปอีก master ใส่ไปเปลืองจัดอ่ะคลิปเนี้ย โอ้ไม่เห็นจะใหญ่เลยทุกคน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วนะครับก็จะได้ป้ายสมาชิกเท่ๆที่แตกต่างกันไปตั้งแต่สมาชิกใหม่จนถึงสมาชิกห้าปีก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรับชมวิดีโอก่อนใครมีคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกมีโพสต์ชุมชนเฉพาะสมาชิกลงทั้งเรื่องช่องชีวิตประจำวันและเรื่องไอดอลครับขอบคุณทุกคนที่ support นะครับไปดูคลิปกันเลยอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเคลียร์ฟาร์มก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ฟาร์มเรารกมากแล้วก็ Mister Dog ตัวนี้ก็เป็นตัวของผมอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ฟาร์มพวกสปริงเกอร์หรือว่าอื่นๆผมจะให้ตัวผมอีกตัวหนึ่งคู่แฝดผมเนี่ยมาช่วยปักสปริงเกอร์ในวันนี้ด้วยครับไปเก็บฟาร์มกันทุกคนจัดให้เตียนเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆตอนนี้ผมปลูกทิ้งไว้โดยไม่ได้สนว่ามันจะรกไม่รกนะครับเน้นแบบว่าให้ได้ของไปแลกกิจกรรมเยอะๆอาเคเปิดไข่อ้ามสัตว์เลี้ยงเราเยอะเหลือเกินเปิดไข่ไม่ได้ก็ช่างมันก่อนละกันเคลียร์ก่อนเคลียร์พืชพันธุ์ก่อนชิบหายแล้วเราไปเก็บผลใหญ่พวกนี้ด้วยไม่เป็นไรครับผมกะจะเก็บทั้งหมดอยู่ละอันนี้รอบแรกที่เราเก็บมาครับลองส่งภารกิจดูว่าจะได้แต้มบ้างไหมโอ้ร้อยเจ็ดสิบแต้มรีไปเลยครับห้าร้อย รีแต้มใหม่อีกรอบนึง
Two hours later.
โอเคส่งรอบสองโอ้สามร้อยแต้มครับรอบนี้แต้มเยอะแต้มเยอะ อันนี้คือข้อดีของการปลูกแบบสเปะสปะก็จะมีผลผลิตมาส่ง quest เยอะนั่นเอง
Two hours later.
ส่ง Lunar Point อีกครับส่งไปได้ร้อยห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับไปส่งร้อยหกสิบเจ็ดแต้ม โอเคทุกคนเรียบร้อยครับเก็บฟาร์มจนหายไปเยอะมากครับอันนี้ยังไม่รวมถึงการถอนทิ้งด้วยนะเข้าสู่กลางคืนพอดีครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในร้านอีเวนต์มีอะไรขายมี moon melon ขายแล้วครับสามอันอันนี้ขายบ่อยมากนะนอกคู่เราซื้อไม่ได้แล้วอ๋อซื้อได้อยู่แล้วก็บอร์ด banana ซื้อไว้แล้วก็ knight ซื้อไว้ครับซื้อทุกอย่างซื้อทุกอย่างที่มันขายก็ส่งภารกิจรอบสุดท้ายได้ร้อยสิบแต้มต่อมานะครับอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเคลียร์ก็คือถอนต้นไม้ทิ้งนะครับบางต้นที่มันเล็กเกินไปตอนนี้ที่เรายังเก็บไว้เพราะว่ามันถ้าเทียบกับเมื่อก่อนมันถือว่าใหญ่ครับแต่ปัจจุบันผมคิดว่าเรามีเมล็ดเยอะมากที่ยังไม่ลงดินซึ่งมันน่าจะใหญ่กว่านี้ดังนั้นเราจะถอนครับแบบไม่เสียดายเลย coconut เนี่ยมันเมื่อก่อนหายากแต่ตอนนี้เราเก็บไว้เยอะมากครับแล้วก็ด้านในตรงนี้แคคตัสเนี่ยผมมองว่ามันกินพื้นที่เยอะเกินไปละดังนั้นผมจะเก็บไว้เฉพาะต้นที่มันใหญ่ๆเล็กๆผมมาออกให้หมดเลยนะครับ เราก็จะได้ฟาร์มโล่งประมาณหนึ่งทีนี้ก็ย้ายครับย้ายต้องย้ายละย้ายพวกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมาไว้หลังๆหน่อย moon melon ต้นนี้ต้นละพันล้านสองต้นสองพันล้านไปอยู่ต้นเดียวกันได้เลยได้ไหมเออไปไปรวมกันเลยมะม่วงก็อยู่มัดรวมกันไปเลยครับกระจุกอยู่ในนี้แก้วมังกรนี่กินพื้นที่เยอะจริงๆนะก็ต้นมะพร้าวต้นใหญ่ไปอยู่หน้าแทน moon melon อีกต้นหนึ่งไป อันนี้ไปอยู่ตรงนี้อันนี้ไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ moon melon เนี่ยผมว่ามันถ้ามันอยู่ที่เดียวกันได้จะดีมากให้มันดูร็อกๆไปสักที่หนึ่งไปเลยไม่ต้องกระจายอยู่ทั่วฟาร์มเพราะพื้นที่ปลูกของเราไม่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้
Two hours later.
โอเคอันนี้คือสภาพฟาร์มหลังจัดเสร็จครับค่อนข้างโล่งมากๆจากเทียบกับตอนแรกอ่าฮะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกับเมล็ดพันธุ์เราบ้างนะครับเราจะเอาอันไหนตามลำดับบ้างเดี๋ยวเราเอามาใส่ละกันอันนี้ออกก่อนอันนี้ย้ายเอาไว้เราจะเอาเมล็ดพันธุ์เอาไว้ข้างล่างแล้วนะครับหลังจากนี้เมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกในวันนี้ก็จะมีด้วยกันก็คืออันที่ผมว่าน่าลุ้นที่สุดก็คือถั่วผมอยากให้มันใหญ่เพราะว่าถั่วโดยปกติแล้วมันจะใหญ่อยู่แล้วนะครับซึ่งผมมีสองเม็ดได้มาก็เดินเดินเล่นอยู่แล้วมันขายพอดีอันนี้คือซื้อเองเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นฟุตให้ดู แล้วก็ที่อยากปลูกต่อมาก็จะเป็น moon mango ครับอันนี้อยากให้ใหญ่มากแล้วก็ mango seed แล้วก็องุ่น coconut นี่ก็ยังอยากได้ต้นใหญ่อยู่ดีแล้วก็ pepper moon melon นี่ก็ปลูกปลูกไปเพราะว่าราคามันดีมากแล้วก็ coconut ครับแล้วก็ยังมีตัว cactus ด้วยที่อยากลงเดี๋ยวเราก็มาลงกันให้หมดเลยครับมาดูกันว่าจะมีอันไหนใหญ่ถูกใจเราบ้างนะแค่นั้นเลยอันดับแรกเราต้องปักสปริงเกอร์เท่าที่มีก่อนครับซึ่งไอตัว Mister Dog ผมอีกตัวหนึ่งสปริงเกอร์เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราปักของเราดูก่อนด้วยตัวนี้ดูอันแรกที่เราจะปลูกน่าจะเป็นเอาเป็น mango ก่อนผมอยากรู้ว่ามะม่วงใหญ่ได้แค่ไหนเคยเห็นต้นที่โคตรใหญ่มากๆผมอยากให้เป็นแบบนั้นมาดูกันว่าจะประสบความสำเร็จไหมอันดับแรกเราก็ต้องปักสปริงเกอร์กันครับผมจะปักให้มันไปติดต้นอื่นด้วยนะครับเพื่อที่มันจะได้ประโยชน์กับต้นอื่นด้วยเนาะเอา godly ลงไปเลยนะครับผมลงไปไม่เสียดายเลยละกันเพราะว่ามันผมไม่รู้ว่ามัน stack ได้สูงสุดไม่เกินสามอันพี่มันไม่มีผลอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้ขอลองหน่อยเพราะว่าหลายๆรอบที่ผ่านมามันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับแล้วก็ advance จัดไปเลยปัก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 เอาให้หมดเอาให้หมดจัดสุด basic basic ปัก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 ไปเลยยังไม่พอครับ Mister Dog ตัวนี้มีอ่า master ด้วยนี่ master sprinkler อันเดียวพอครับอันนี้จัดไปสองอันไปเลย อืม อุ้ยผมเพอผักเกินไปผมปัก master ไปสี่อันตอนนี้ <laughs> ต้องรีบลงแล้วครับต้องรีบลงแล้วอ่า mango ลงเลยครับ mango ลงเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้าปักปักปักไปโอ้โหปักไม่เห็นอะไรเลยทุกคนไม่เห็นอะไรเลยจริงๆอ่ะนี่ใหญ่มากไหมนะโอ้มองไม่เห็นเลยทุกคนตาผมจะบอดแล้วตอนนี้ปักรอบนอกมาด้วยก็ได้อ่ะ mango หมดนะครับไหนๆเราก็ลงพวก master ไปเยอะมากๆแล้วไม่รู้ว่าจะมีโอกาสลงแบบนี้ได้อีกเท่าไหร่ดังนั้นผมจะไม่เสียเวลามากนะครับผมจะปักทุกอย่างที่เท่าที่ผมอยากปลูกแล้วก็มาลุ้นกันว่าไหนมันจะใหญ่จะเล็กนะต่อไปก็เป็นถั่วเลยถั่วยักษ์นะครับถั่วยักษ์ลงเลยถั่วยักษ์ลงเลย นะครับอืมถั่วถั่วลงไหนได้จิ้มจิ้มไปโอเคลงถั่วไปหนึ่งลงถั่วไปสองแล้วก็ moon mango ลงไปเลยครับ moon mango ลงไปเลยองุ่นลงไปเลยครับองุ่นองุ่นลงไปเลยน้ำไม่ต้องรดครับเดี๋ยวมันก็โตเองช่างมันสุ่มๆอยู่ตรงเนี้ยไปเอา advance อีกอันไปแล้วก็ coconut เฮ้ย pepper ก่อน pepper ก่อนทุกคน pepper ก่อน pepper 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 หมดเหลือ seed อะไรอีกเหลือ seed อะไรอีกเหลือ seed อะไรอีกที่ยังไม่ปลูกเดี๋ยวสปริงเกอร์หมดเอ่อ mushroom ช่างมันเห็ดผมไม่ได้ต้องการผมอยากได้ต้นไม้ที่โตแล้วไม่ต้องเก็บเลย cactus dragon fruit มาแก้วมังกรยักษ์ mushroom ใส่มาก่อนนะอ่ะ โอเคทุกคนใส่ไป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  dragon fruit dragon fruit ใส่ไปปลูกให้หมดเดี๋ยวเรามาคัดกันอีกทีว่าอันไหนใหญ่อันไหนเล็กอันไหนไม่เอามันต้องมีสักต้นแล้วว่าที่มันใหญ่เบอร์เวอร์บ้างอ่ะคือของคนอื่นเขาไม่ได้ใส่อะไรขนาดนี้นะครับผมบอกเลยเขาแค่ปลูกดิบๆเถื่อนๆเขาก็ใหญ่กันแบบโอ้โหใหญ่แบบไม่รู้จะใหญ่ยังไงเว้ยโอ้โหของเราทำไมมัน ทำไมมันไม่ใหญ่เลยวะทุกคนโอ้ถั่วสองต้นเราไม่ใหญ่เลยอ่ะ moon mango ปลูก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  coconut อ่ะ coconut ปลูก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 แบบฝัดเลยอ่ะมาหาเอาเองใหญ่ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่ใหญ่อ่ะโอเคตอนนี้อัดสปริงเกอร์ไปก็คงไม่ช่วยอะไรแล้วครับแต่ผมก็ยังอยากอัดดังนั้นผมจะอัดเข้าไปอีก master ใส่ไปเปลืองจัดอ่ะคลิปเนี้ยแล้วทีนี้ผมก็จะใช้ ไอ ดี มิสเตอร์ด็อกรดน้ำนะครับตัวนี้น้ำเยอะมากมาดูกันว่าจะได้ใหญ่แค่ไหนใหญ่ถูกใจไหมสูงเกินที่มันมีอยู่ไหมมาลดไปลดไปลดไปอันนี้ skip ให้เร็วๆเลยทุกคนผมอยากให้ทุกคนเห็นแบบเร็วๆด้วยไม่จำเป็นต้องรอนานอะไรขนาดนั้น ถ้าหากว่าไม่มีต้นไม้ที่ใหญ่ถูกใจผมผมจะกลับไปเป็นโจรครับในเมื่อใหญ่เองไม่ได้ก็ต้องไปใหญ่ฟาร์มคนอื่นวะ โอ้ย โอ้ไม่เห็นจะใหญ่เลยทุกคนถั่วก็ไม่ใหญ่ มีแค่มะพร้าวอะที่ใหญ่อะซึ่งมะพร้าวแม่งอย่างก่ำด้วยโหก้อนอะไรวะเนี่ยเออมะพร้าวแม่งเกะกะชิบหายนี่คือสภาพของทั้งหมดที่เราปลูกเข้าไปนะครับไม่มีอันไหนใหญ่ขนาดที่ถูกใจเราเลยอะเนี่ยดูต้นถั่วผมดิ แม่งแรงนิดเดียวเองอะแต่ได้ถั่วใหญ่สูงเสียดฟ้าได้อะไรมาก็ไม่รู้อะมีแค่ต้นมะม่วงที่ดูใหญ่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของมิสเตอร์ด็อกกันครับมีถั่วเม็ดเดียวอยู่ในตัวผมซื้อเอาไว้ตอนนั้นมันมาพร้อมกัน วาง basic สักนิดหน่อยอะจัดเต็มให้หน่อยเว้ยถ้าขึ้นใหญ่กว่าตัวหลักนะ ขึ้นใหญ่กว่าตัวหลักนะ คุยกันหน่อย อ่ะไม่เอาไม่เอาตัว master ด้วยอ่ะแค่มาดูแล้วกันทิ้งไว้อย่างนั้น ในเมื่อแม่งไม่ใหญ่ให้ผมนะเว้ย พวกแคทตรงแคตตัสเนี่ยไม่ต้องอยู่ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ไป ไป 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 แม่งไม่ใหญ่สักต้นเอามาก็เปลืองเมล็ดของใหญ่มันต้องใหญ่ตั้งแต่โคนโอเคทุกคนก็เราใช้เมล็ดที่เราหามาทั้งหมดสามวันไปจนเกลี้ยงแล้วนะครับใหญ่สุดเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นมะพร้าวว่ะมะพร้าวแม่งสูงแซงพวกถั่วอีกอะ คือผมอยากได้อันใหญ่ๆแบบบุ๊ม ทั้งแมปอะไรเงี้ย แต่คิดว่าใน part นี้คงยังไม่ได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะดองอีกครับรอบนี้ผมจะดองสักหนึ่งอาทิตย์เลยและเดี๋ยวมาดูกันใน part หน้าว่าจะมีต้นอะไรใหญ่บ้างก็ที่เราปลูกไปทั้งหมดมี moon mango สองต้นก็ได้แค่ต้นนี้เท่ากับมาตรฐานต้นเดิมไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะแยะมากมายไอ้พวกแก้วมังกรก็ไม่ได้ใหญ่สูงมากมายมีมะม่วงครับที่ได้แบบ new high สูงกว่าปกติหน่อยก็แล้วก็มีแก้วมังกรเรียงเรียงเป็นตับอยู่นี้สูงเท่าๆกันหมดใบเท่าๆกันเห็นไหมแล้วก็องุ่นก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์อะไรมากมายนะครับ แล้วถ้าใครมีสูตรในการปลูกพืชพันธุ์ให้ใหญ่อลังการแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบสูตรที่มันตายตัวหรือสูตรที่มันพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้จริงหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำว่าพี่ไม่ต้องปักเยอะมันไม่ได้มีผลเยอะอะไรเงี้ยสามารถบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาปรับปรุงใน part ถัดไปซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูของฟาร์มมิสเตอร์ด็อกกันว่าถ้าเราเร่งแล้วเนี่ยถั่วของมิสเตอร์ด็อกจะใหญ่แค่ไหนเพราะเขาก็มีหนึ่งเม็ดเหมือนกันอ๋อพอๆกันพอๆกันทุกคน โคนมันขึ้นมาแค่นี้เอง พอๆกันพอๆกันโอเคนะครับวันนี้ผ่านมาหนึ่งวันนะครับผมได้จัดสรรปันส่วนทุกอย่างที่เราปลูกในเมื่อวานกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อวานเราปลูกอะไรใหญ่ยังไงบ้างมี moon melon นะครับที่เยอะมากๆนะครับมีขนาดใหญ่มากๆดูสังเกตตรงนี้ดิโอ้โหเต็มเป็นพวงติดธงติดทองติด status บานเลยแล้วก็มะม่วงเนี่ยห้าต้นหกต้นที่เราปลูกเมื่อวานผมยำรวมกันมาอยู่ตรงนี้หมดเลยครับเนี่ยยำรวมกันแบบอยู่แบบสุมกันที่เดียวหมดแล้วก็ตัวแก้วมังกรเนี่ยก็สุมกันอยู่ตรงนี้ครับหลายต้นเลยสุมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังมีพวกองุ่นแล้วก็อื่นๆพวกพวกไม้เลื้อยเนี่ยผมเอามาวางตรงนี้หมดเลยครับแล้วก็มี moon mango เอามาไว้ด้านหน้าครับนี่ตรงนี้ สามสี่ ต้นขนาดก็ประมาณนี้เนี่ยขนาดมันก็ประมาณนี้ครับจัดแล้วก็จะอยู่ร็อกๆประมาณนี้มะพร้าวเราก็รวมไว้ตรงนี้ก็ตอนแรกอะจริงๆอะปิดคลิปไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอมาวันนี้ผมผมก็รอซื้อตัวเมล็ดอีกแล้วมันได้มาอีกครับได้เมล็ดถั่วยักษ์มาสองเม็ดก็เลยมาจัดกันต่อแล้วก็ถ้ามันไม่ใหญ่ก็ทิ้งไว้ยาวๆแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะดองให้ได้เยอะกว่านี้แบบถั่วแบบหลายๆเม็ดทุกอย่างหลายๆเยอะกว่านี้แน่นอนหลายเท่าตัวเลยซึ่งวันนี้เราลองดูแค่นี้ก่อนว่ามันจะใหญ่ได้ไหมตอนนี้เรามีถั่วสองนะครับตอนนี้ผมหาพื้นที่ปลูกยากมากเพราะว่ามันมันเต็มไปหมดเลยอะทุกคนมันแน่นเอียดเลยอะงั้นเดี๋ยวรอบนี้เราไม่ต้องปักสปริงเกอร์เยอะมากมายแล้วกันโอเคเดี๋ยวเอามิสเตอร์ด็อกมาปักสปริงเกอร์ครับโอเคตอนนี้มิสเตอร์ด็อกก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะลงถั่ว สองต้นตรงนี้แล้วก็ลองรดน้ำดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหน นะครับไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ได้เก็บนะเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วก็อ่า master advance godly เอา godly godly advance แล้วก็ basic แล้วก็บัวรดน้ำ อ่ะมารอบนี้จะไม่ได้ปักเยอะเหมือนรอบก่อนนะทุกคนลง master ไป หนึ่งให้มันเผื่อแผ่อันอื่นก่อนด้วยแล้วกันเนาะมันจะได้มีประโยชน์กับนั้นเลยปักไปฝั่งนั้นแล้วกันเพราะยังไงมันก็ถึงละ master หนึ่ง อันนี้ต้องชิดหน่อย godly เอาสัก สาม อ่ะห้าอันไปเลยจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วกันเดี๋ยวแม่งไม่โตอีก advance advance จัดไปสักห้าอัน อ่ะ basic จัดไปสัก เยอะๆไปอ่ะประมาณนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรเยอะแล้วแหละนะครับเรียบร้อยปักเรียบร้อยมิสเตอร์ด็อกปักให้ละรอรดน้ำกลับมาตัวหลักเราครับทีนี้ ทีนี้เราลงตัวถั่วไปเลยครับ แมตช์แรกตรงนี้แมตช์ที่สองเอามาเป็นตรง ตรงนี้แล้วกันนะแมตช์ที่สองมีอะไรอีกบ้างล่ะเดี๋ยวเราดูก่อนนะทุกคนเพราะว่าไหนๆเราก็ปักอันนี้ไปแล้วนะเนาะ mango เนี่ยยังลุ้นอยู่นะเว้ยว่ามันใหญ่ได้ อ่ะ mango หนึ่ง mango สอง mango สามอ่ะอ่ะทีนี้เรามาลองรดน้ำดูกันครับตอนนี้มะม่วง มะม่วงดูจะงอกแล้วนะต้นก็ไม่ใหญ่มากดูจากโคนไอตัวถั่วก็ใหญ่ละใหญ่เร็วด้วย สองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ถั่วงั้นลงแก้วมังกรไปอีกสักหน่อยแล้วกันไปไปไปอ่ะลงแก้วมังกรไปครับไหนๆมันก็เปลืองสปริงเกอร์แล้วผมเราจะได้ไม่เปลืองฟรีนะครับมะม่วงก็ขึ้นต้นมาประมาณนี้นะนะตอนนี้โอ้ถั่วไม่ใหญ่อีกแล้วทุกคนดูดิโคนมันน่ะผมไม่มั่นใจว่ามันแออัดหรือเปล่านะอ่ะรดน้ำ โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ มะม่วงใหญ่อยู่มะม่วงมันโอเคอยู่อันนี้เป็นถั่วต้นต้นต้นหนึ่งนะครับประมาณนี้ทุกคนเห็นใช่ไหม ต้นนี้ประมาณนี้ อีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ โอเคตอนนี้ก็รดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเผยเห็นถึงขนาดของสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกเพิ่มเข้าไปรู้สึกว่าตัวถั่วยักษ์เนี่ยจะได้ขนาดที่สูงกว่าต้นก่อนหน้านะครับต้นนี้ตอนนี้โตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงเลยต้นต้นก่อนหน้ามานะก็ใหญ่แต่ยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นแล้วก็มีแก้วมังกรครับขนาดมันเฉยๆถอนทิ้งแม่งต้นมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ต้นนี้ก็ไม่ใหญ่ครับแก้วมังกรว่ามันจะล็อกฟาร์มครับไอ้ต้นนี้เล็กไปเลยไปไปไปทิ้งมะม่วงเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่เกินต้นที่ปลูกได้นะครับก็ผมว่ายังไม่ได้ต้นไม้ใหญ่อยู่ดีทุกคนขนาดนี้สามมาปลูกอีกรอบแล้วก็ถ้าใครมีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับก็แนะนำกันหน่อยนะว่าปลูกยังไงให้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าใช้ดวงล้วนๆผมจะได้ทำใจก็รอบหน้าผมจะดองเมล็ดให้เยอะกว่านี้อีกถ้าใครอยากดูอีกนะครับในการปลูกก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ไว้เจอกันใหม่ part หน้าฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไม่โคตรลีดเย่ในสตูกับเจที เย่พวกมึงเคยสู้ได้ยังชีวิต เอาแต่พิมพ์เป็นมลพิษอย่าไปคิดแม่งนักสมอง เอาเวลาไปเสียกับเงินแบงกองดีกว่า เอ้ยมีมือมีตีนสามสิบสองเหมือนกัน สมองมึงสร้างแต่แบงค์ร้อย แต่กูแบงค์พันแต่แต่แต่กูแบงค์พัน